วันนี้นะครับ จะพาไปเที่ยว อุทยานหินเขางูราชบุรี ให้พี่เหมี่ยวพี่คือพาไปเที่ยว แต่ก่อนไปเที่ยวอ่ะ เราต้องพาหมาออกจากบ้านต้องมีสายจูงนะลูก เนี่ยไปเอาสายจูงมาให้ป๋าเลยพี่คือป๋าไปเอาสายจูงมา สายจูงมา สายจูงก่อนอึ๊บมาเร็ว อ่ะจะไปเที่ยวต้องพกสายจูงพี่เหมี่ยวไปเอาสายจูงมานู่นสายจูงที่สีน้ำสีน้ำนู่นนู่นนู่นที่สีน้ำนู่นไปเร็ว อ่ะ มาขึ้น ขึ้นหน้าขึ้นหลังอ่ะขึ้นหน้าเลยก็ได้มา อ่ะเหมียวขึ้นก่อน โอ้ยหนักเว้ยหนักเว้ยเฮ้ยไปหลังไปหลังเฮ้ย ไอ้ดูว่าอ้วนขึ้นแล้วอ้วนจะนั่งไหน เฮ้ยนั่งนี่ดินั่งนี่ นั่งนี่ไม่ใช่นั่งคนขับ อ้าว โอเค ไปคนขับไปละพนักงานขับรถ อ่ะไปกัน เจอกันครับ ไปเห็นงูยังเห็นงูยังงูตัวเบลอเลยเห็นยัง โอ้ ป่ะขับรถขึ้นไปดูที่มีอะไรบ้าง อ๋อโอ้ถึงแล้วถึงแล้ว อ่ะได้ถึงแล้วไงถึงแล้วไง เอาตามป๋ามา อย่าเดินแซงสิ นี่ครับอุทยานหินเขางูราชบุรีครับ มาพี่เหมียวไปกัน เดินบนบันไดนี่เลยขึ้นบันไดเลย เดินเหมือนแบบ รู้ลายอะรู้ลาย เมียวเลี้ยวเมียว เลี้ยวขึ้นเลี้ยวขึ้นเลี้ยวขึ้นเลยเลี้ยวขึ้นบันได ขึ้นทางนี้ขึ้นไปทางนี้เมียวเลี้ยวเลี้ยวโอเคเก่งมาก
โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่มากอ่ะ ใหญ่กว่าตัวนู้นอีก
อ่ะพี่กิตอ่ะ พี่กิตไปเองก็ได้ลูกป่ะ
ขอบคุณจะเองเลยอ่ะ แม่มันคาบเองเลยอ่ะ
ดูไปเบียดพี่เขา
มันคาบเองเลย
มาไปเดินเล่นไป
แม่ มันคาบเองไหมเอ้ย
ครับเรียกเดินไปเอง
ยังเก่ง
เล่น เดี๋ยวพ่อมาต้องตัด
นี่ครับให้ดูข้างบนครับ เขางูครับเขางู เป็นเขาหินสมัยก่อนนะครับแล้วก็มีการ ระเบิดหินเอาหินไปใช้แล้วตอนหลังเขา สั่งอนุรักษ์ก็คือเลิกระเบิดก็เลยจะกลายเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นเขาใหญ่ ข้างล่างก็จะมีเรือแล้วก็มีปลาเยอะมากเลย ถ้าใครมาเที่ยวราชบุรีก็แนะนำให้แวะมาครับ ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม เหนื่อยแย่แล้ว อันนี้ดูมุมสูง ไล่นกไปก่อนไล่นกไปให้หมดก่อนไปให้หมดก่อนไปให้หมดก่อนหมาจะรู้ปลา พี่คิดดูพี่คิดดูพี่คิดดู คิดดู สีน้ำจัดเลย จัดเลย มี ปลาคาร์ฟด้วยคิดดูนะดู เฮ้ยเฮ้ยอะไรเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแตกตื่น หมาไม่เคยเห็นปลาครับ หมาไม่เคยเห็นปลา แล้ว เฮ้ยกลัวไหม เฮ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว นี่ไงเขาให้อาหารปลาพี่กิตดูดิ พี่กิตให้ไหมล่ะ น้องเดินมาใกล้ ไม่เอาแล้วกลัวไม่ชอบ ไปดีกว่า นี่ครับ ก็วันนี้พามาเที่ยวแค่นี้ ก็ถ้าใครมาราชบุรีก็แนะนำนะครับ อุทยานหินราชบุรีครับอุทยานหินเขางูราชบุรี